สวัสดีจ้าหญิงลุยชาแนลมาพบ
สวัสดีจ้า ยิ่งลุยชาแนลมาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วเนาะ
วันนี้กิน
มื้อนี้
เลย
มื้อนี้เฮาเฮ็ดต้มคือเส้นก๋วยจั๊บจ้า แต่ว่าหากใส่
บ่มีเส้นมันจ้ะ
เส้นอูด้งแทนพี่น้อง ก็มา
มี อันกินกันได้จ้ะเนี่ยมีเนื้อหมูนำจ้ะ
อืม
แซ่บ เส้นง่ายๆจะจวดจะจาดเลย
เข้าท่าแรง
ไม่แค่รัดนะมาจ้ะ
มื้อนี้บ่ได้ไป อั่น วันมื้อนี้ บ่ได้ อั่น ไปซื้อ บ่มี บ่มี บ่รู้ว่าสิไปซื้ออยู่ไสจ้ะ
อืม มื้อนี้บ่มีผักเลยจ้ะ
อืม อืดเบิดแล้ว <laughs> อืม เส้นแน่นๆเลย ตอนแรกว่าสิผัด ว่าสิผัดเป็นผัดเส้นอูด้ง ก็เลย โอ๊ย อยากซดน้ำ
กินอยู่หลังบ้านก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินผ่าน
แซ่บบ่
จ้ะ นะ ที่มีแครอทนั่นเลยจ้ะ
<laughs> สองกับนี้บ่เท่ากัน อืม
ใกล้จะเบิดแล้ว
น้ำข้นๆเลยพี่น้อง ตอนแรกมันบ่ข้นดอก ข้อยเอาอั่นแป้งเฮ็ดแพนเค้กอะแหม เทลงสองช้อน <laughs> เฮ็ดใส่แทนคือจั่งเป็นแป้งอั่นข้าวเหนียว เวลาเราต้มก๋วยจั๊บแหมจ้ะ ให้มันน้ำข้น มันเลยออกมาแบบน้ำข้น อันไหนพอทดแทนกันได้ก็ก็ใส่เข้าไปจ้ะ บางอย่างอยู่นี่มันวัตวัตถุดิบบ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยมี คือเมืองไทยเรา เราก็ใช้บางอย่างทดแทน
เหลือแต่เนื้อหมูเส้นก็เบิด
บ่แม่นหมูลูกไก่ แม่ใส่เนื้อไก่
บ่
หมดแล้วค่ะ
เหลือแต่น้ำแล้วสดน้ำเลย
เอาพี่น้องเบิดแล้ว เราก็สิมาขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้ยิ่งลุยเพิ่นฝาก
ยิ่งลุย ชาแนล ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
สวัสดีค่ะ